มันไม่สมควร มันไม่สมควรที่จะต้องเสียเงินรับ ประชาชนไม่ควรจะต้องเสียเงินให้กับ ไอ้บ้าบ้าเฮงซวยไอ้คนออกกฎอย่างนี้ไม่ถูก เรามีหน้าที่ตรวจก็ต้องตรวจเขาให้ตรวจเราก็ตรวจเราถ้าเกิดเราติดเชื้อคุณก็เอาเราไปกักตัวแต่ถ้าเขาไม่มีเชื้อคุณต้องให้เขาเข้า ไม่ใช่มาเก็บเงินเขาอย่างนี้ มันยากจนกันมากหรือยังไงวะรัฐบาลน่ะ อันนี้เป็นของบริษัทหรือเป็นของรัฐเนี่ย ฮะ
บริษัท
พวกคุณเป็นบริษัทหรือเป็นของรัฐ
ขออนุญาตนะครับ
บริษัท Professional Professional Laboratory
เป็นบริษัท บริษัทที่มารับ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 กับ
ครับพี่อย่าอย่าคุยกับผมครับไม่ต้องไป
อ่าคุยคุยกับคุณเนี่ยมันหมายความว่ายังไงที่จะต้องเก็บ
ก็นโยบายของทางจังหวัดให้ตรวจก่อนเข้าจังหวัดใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ครับ
เราไม่ว่าการเป็นนโยบายของทางจังหวัดให้ตรวจ
ครับครับ ครับ
แต่ตรวจแล้วทำไมต้องเสียเงิน
ครับผมก็ไม่ได้ทำฟรีนะพี่ผมก็มีค่าใช้จ่ายครับ ก่อนหน้านี้ลงเอ่อภาครัฐเขาก็ subsidize
รัฐมันควรจะต้องเป็นคนแบกภาระตรงนี้ไม่ใช่ให้ประชาชนมาแบก
ครับแล้วคือ
มันไม่ควร
พี่ก็ต้องไปร้องเรียนกับทางผู้ว่าเลยครับ
ผมต้องร้องเรียนแล้วผมก็จะบอกคนทุกคนที่นั่งอยู่ในนี้ว่าถ้าตรวจก็ตรวจก็ไม่เป็นไรผลออกมายังไงก็แต่ว่าไม่ต้องจ่ายผมไม่ยอมจ่าย
ถ้างั้นก็ไม่เป็นไรครับก็ยกเลิกตรวจเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมได้เรียนทางจังหวัด
คุณไม่เรียกคนมีรับผิดความรับผิดชอบมาเลยว่าผมยอมที่จะตรวจแต่ผมไม่ยอมจ่ายเงิน เอาไงก็เอากัน
ก็ก็ไม่เป็นไรครับงั้นก็ขออนุญาตหยุดตรวจเลยแล้วกันนะครับคือทุกท่าน
คุณจะไปหยุดตรวจทำไมก็หน้าที่คุณคุณก็ทำไปแต่ ผมจะไม่จ่ายเงิน
แล้วผมเอาเงินจากใครอ่ะ
คุณไปเอาเงินกับรัฐบาล
ก็รัฐบาลเขาไม่ได้จ่าย
แล้วถ้าพี่ไม่ตรวจ
ไม่
ให้
ผมต้องเข้าบ้านได้ยังไงอ่ะ
ได้คุณไม่คุณคุณต้องไปเอาเงินกับคุณต้องไปเอาเงินกับผู้ว่า
ก็ไม่งั้น ไม่งั้นก็ทางทางพี่ๆก็ไปคุยกับทางผู้ว่าได้ไหมครับเพราะว่าอันนี้
ไม่ได้ครับเพราะผมมาตรงนี้ให้ตรวจตรวจผมจะเข้าบ้าน
ผมจะต้องเข้าไปทำธุระ
ผมจะเข้าบ้านเข้าภูเก็ต
แล้วผมจะไปยังไง
อืม ก็นโยบายเป็นอย่างนี้จะให้ผมทำยังไง
ก็นโยบายของคุณก็นโยบายของคุณ
เป็นเอกชนครับ
ก็คุณก็จะไปเรียกไปเรียกเจ้าหน้าที่มาใครที่รับผิดชอบอย่างนี้
คน คนที่ใหญ่กว่าคุณอ่ะ มีไหม คนที่ใหญ่กว่าคุณอ่ะ เรียกมาคุยเลย
เออผมเป็นเอกชนนะถ้า
คุณเป็นเอกชนใช่คุณทำหน้าที่ของคุณเขาจ้างคุณมาคุณต้องมาเก็บตังค์
ไม่งั้น ครับ
แต่ผมเป็นประชาชนผมมีสิทธิ์
ครับ
ที่จะไม่จ่าย
ก็
ผมไม่ยอมจ่าย เคสแบบนี้ผมไม่ยอมจ่าย
ครับ ก็
ผมบอกเลยว่ามันเป็นการเอาเปรียบกันมากเกินไป ประชาชนที่เขามาเนี่ยเขามาทำธุระบางคนเขาก็เป็นชาวไร่ชาวสวนเขาต้องการเข้าไปทำธุระแต่มาเก็บเงินเขาอย่างนี้มันไม่ถูก
วันหนึ่งพวกผมทำงานกันวันสามร้อยเองพี่
มันมันมันไม่ถูกหลักมันไม่ถูกหลักในการที่รัฐบาลจะมาเรียกเก็บกับคนที่จะต้องเข้าจังหวัด
ถูกต้องถูกต้อง
อย่างนี้ไม่ถูก รัฐมันควรจะเป็นหน้าที่ของรัฐบาลเป็นหน้าที่ของหน่วยเก็บเงินเข้าไปเพื่ออะไร เก็บเงินเขาแล้วไม่ได้เก็บน้อยๆเก็บสี่ร้อยห้าสิบบาท มันไม่ควร มันไม่ควรจะต้องจ่าย มันไม่ควรเลย
ผมเห็นด้วยครับ
ไม่ควรจะต้องจ่าย
รถไปเทหินเททรายไม่ได้นอนไม่ได้ไป
ตรวจตรวจก็ตรวจไม่เป็นไรไม่ว่ากันแต่ว่าไม่ควรจะต้องจ่ายสี่ร้อยห้าสิบบาทคุณคิดว่าสี่ร้อยห้าสิบบาทมันเยอะหรือมันน้อยสำหรับคนที่เข้าหาเช้ากินค่ำ
ใช่ ค่าแรงขั้นต่ำยังไม่ได้เลย อ่าค่าแรงขั้นต่ำยังไม่ได้เลย
ไม่ควรไม่ควรจ่ายเดี๋ยวตรวจเสร็จแล้วไม่ต้องจ่าย
ผมจ่ายไปแล้วพี่
ไม่ควรจะต้องจ่าย
อ่า ค่าแรงขั้นต่ำยังไม่ได้เลยค่าแรงขั้นต่ำ
เขาเอาตังค์ก่อนตรวจครับเขาเอาตังค์เขาเอาตังค์ก่อนตรวจพี่
ทำอย่างนี้ไม่ถูก
ผมจ่าย
ถ้าเอาตังก่อนตรวจไม่ต้องตรวจ
มันไม่ให้ไปผมผลไม้เน่าหมดเลยนะ
ได้ผลไม้มันเน่าหมดอะรถสินค้าราคาเป็นล้านอยู่ในรถอ่ะบอกว่าไม่ตรวจไม่ไม่ต้องเข้าไม่ตรวจไม่ต้องเข้าสินค้าราคาเป็นล้านเลยอยู่ในรถอ่ะ
ก็ดูสิครับผม ไอ้ห่ามันไม่ควร
ผมไปส่งของไปส่งลง
อ่า เราเป็นคนเราเป็นคนไปส่งของอ่ะ
จ้างบริษัทรัฐบาลต้องเป็นหน้าที่ของของรัฐบาลที่จะต้องไปจ้างบริษัทมาตรวจ
นี่นี่
มันไม่ควรจะมาเอาเงินจากชาวบ้านไปจ่ายบริษัทมันหมายความว่ายังไง
ตะกี้ ตะกี้หน้าด่านบอกว่าไม่ตรวจออกไปเลยไม่ตรวจออกไปเลยอ้าวไม่ตรวจออกไปเลย
ไม่ถูก
ที่หายพูดมา
ไม่มันไม่มันมันใช้ไม่ได้แบบนี้ จะตรวจก็ตรวจไม่เป็นไรแต่ว่าไม่ควรจะเก็บเงิน
ใช่
มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ไม่ใช่ว่ารัฐบาลไปจ้างบริษัทมาแล้วมารีดหารีดนาทาเล้งกับประชาชนอย่างนี้ได้ยังไง ไม่ถูก อะไรที่ต้องจ่ายก็เราก็ต้องจ่ายแต่อย่างเนี้ยมันไม่สมควรที่จะต้องจ่าย ติด เขาก็เอาไปกักตัวหรือเขาไม่ให้เข้าอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าเขาไม่ติดคุณต้องปล่อยให้เขาเข้าไปแต่เก็บตังค์เขาอย่างนี้ไม่ได้ไม่ถูก มันไม่ควร การตรวจเนี่ยมันต้องเป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุข เป็นหน้าที่ของรัฐไม่ใช่ไปจ้างเอกชนมา มันมันใช้ไม่ได้เดี๋ยวจะมันเป็นคำสั่งที่เฮงซวยที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยได้ยิน ใช่ใช่ผมผมผมไม่ว่าหรอก ผมผมเข้าใจผู้ปฏิบัติหน้าที่แต่คนที่รับผิดชอบที่ออกมาตรการแบบแล้วไปจ้างบริษัทเอาซอร์สมาเนี่ยให้เขามาหารายได้กับประชาชนสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อคนเนี่ยมันไม่ถูก มันไม่ถูกมันไม่ใช่ว่าเพียงแค่ว่าคนข้างนอกจะเข้าภูเก็ตคนภูเก็ตเองบ้านเขาอยู่ในนี้ เขาออกไปเขาต้องมาเสียสี่ร้อยห้าสิบบาทเพื่อที่จะกลับบ้านมันหมายความว่าไงวะ มันหมายความว่ายังไงตอบผมหน่อยดิผู้ว่า มันเฮงซวยมันใช้ไม่ได้แบบเนี้ย ผมประชาชนเสียภาษีนะเว้ย
คุณสำราญ
คุณต้องเอาหน่วยงานของรัฐมาตรวจ แล้วก็บริการประชาชนคุณจะออกมาตรการอะไรก็ออกไป
แย้งค่ะคุณเกียรติ
แต่ไปจ้างบริษัทเอาซอสมาอย่างนี้เนี่ยแล้วมาเก็บเงินชาวบ้านไม่ถูก ผมไม่ใช่คนภูเก็ตแต่ผมมาทำธุระที่ภูเก็ตทุกเดือนเดือนที่แล้วก็มา เพื่อนผม swab ไปก็ไม่เสียตังค์แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าให้ต้องเสียสี่ร้อยห้าสิบบาทบอกเออถ้าสี่ร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวเจอกัน
นี่ผมโทรผมโทรไปหาลูกพี่ผมบอกเฮ้ยเขาตรวจฟรีนะตรวจฟรีนะ
ใช้ไม่ได้ไม่ต้องขอบคุณผมเราเราเราประชาชนอะไรที่มันไม่ถูกอะไรที่มันไม่ถูกเราต้องพูด แต่ว่าผู้ปฏิบัติงานเราไม่ว่าเขา เราต้องไปด่าไอ้คนที่มันออกนโยบาย มันนโยบายมันเฮงซวยแบบนี้ใช้ไม่ได้
ลบการบุตร
พี่สมัครใจจะตรวจไหมล่ะ
เดี๋ยวต้องให้เขาเดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องให้เขาเนี่ย ให้คนที่ตรวจสอบเนี่ยไปตรวจสอบดูว่ามันมีนอกมีในกับบริษัทเขาที่ไหมที่เก็บสี่ร้อยห้าสิบบาท
คุณอุมาหมัดอามีค่ะ
จ้างจ้างบริษัทคุณมา
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสียงผมดังผมไม่ต้องใช้ไมค์หรอก เราพูดถึงความเราไม่ได้มาด่าเจ้าพนักงานแต่เราด่าไอ้พวกที่มันออกนโยบายว่ามันเฮงซวย ไปจ้างบริษัทเอาซอสมาแล้วมาหากินอย่างนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทมันไม่ถูก คุณจ้างบริษัทเอาซอสคุณก็เอาเงินของรัฐบาลจ่ายสิไม่ได้มาเก็บกับชาวบ้าน
ลลิตาค่ะคุณลลิตาดอน คุณอนันต์นวลนิรันดร์ค่ะ
ก็ไม่มีอำนาจตัดสินใจ
คุณภาวะเพชรสุวรรณค่ะ
ก็รัฐบาลไม่จ่าย
คุณชินพัฒน์ใจช่วงค่ะ คุณสมพรขาวทอง คุณสุภาทินนนท์ คุณมณิชยาสมรัก คุณวิทูลบุญน้อง ณัฐพลลาทอง คุณเนตรนภาอินสาทรค่ะ